เงี่ยงนางดำนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามนะครับ ถ้าของสุภาพบุรุษนะครับ ของสุภาพบุรุษนะครับ เราจะมีนะครับ อันนี้ ผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ ตัดเย็บเป็นสูทนะครับ ตัดเย็บโดยร้านชาวนะครับ ร้านชาวร้านดังของโคราชที่ตลาดเซฟวันนะครับ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ สูทผ้าเงี้ยงนางดำนะครับ ตัดเย็บโดยร้านชาวนะครับ อยู่ที่ตลาดเซฟวันนะครับ ถ้าสไตล์นะครับผ้าเงี้ยงนางดำสไตล์ลำลองนะครับเราก็มีนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากผ้าเงี้ยงนางดำนะครับผ้าเงี้ยงนางดำสไตล์ ลำลองนะครับ นอกจากนี้นะครับเราก็จะมีผ้าฝ้ายนะครับ ผ้าฝ้ายพื้นเมืองจากทางเหนือนะครับตัดเย็บ ในแนวที่ทันสมัยนะครับ ใส่แบบ ลำลองได้นะครับ นี่ก็เช่นกันครับ นี่ก็เช่นกันครับ ผ้าฝ้ายจากทางเหนือนะครับ ตัดเย็บได้สวยงามมากนะครับ อันนี้ผ้าเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ เสื้อแจ็คเก็ตผ้าจากสกลนครนะครับ ผ้าสีกวงจากสกลนครนะครับ สวยงามนะครับ ของสุภาพบุรุษนี่ก็คือ เสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ผ้า หมักโคลนผ้าฝ้ายหมักโคลนสีธรรมชาติ จากจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ แจ็คเก็ตของเรานะครับแจ็คเก็ตของเรา ผ้าย้อมครามจากสกลนครนะครับ แจ็คเก็ตอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ของสุภาพบุรุษนะครับ ของสุภาพบุรุษแจ็คเก็ตก็ สวยงามนะครับ อันนี้คือตัวอย่างของสุภาพสตรีนะครับ ของสุภาพสตรี เรามีนะครับเสื้อ ผ้าลูกไม้ดอกรอยนะครับ อันนี้สวยงามมากนะครับ ผ้าลูกไม้ดอกรอยเรามีทั้งตัดสำเร็จรูปแล้วก็ผ้าสำหรับนำไปตัด ซึ่งผ้าลูกไม้ดอกรอยเนี่ยนะครับ ราคาตลาดโดยทั่วไปเนี่ย ราคาอยู่ประมาณ เมตรละ900 บาทอัพนะครับสำหรับที่นี่นะครับ ราคาพิเศษนะครับ เมตรเพียง 350 บาทนะครับ มาชมได้นะครับ ผมมีเยอะเลยนะครับ ทางร้านมีเยอะเลยผ้าดอกลอยนะครับ ลูกไม้ดอกลอยสีขาวนะครับ สำหรับเสื้อสีขาวนะครับ ที่จะใส่ไปงานบุญหรือใส่ทั่วๆไปนะครับ เรามีเยอะเลยนะครับ หลากหลายไซส์นะครับ วันนะครับทุกท่านแวะมาชมผ้าไทยนะครับที่ร้านคัดสรรเพื่อคุณนะครับ อย่างเสื้อที่ผมใส่อยู่เนี่ยนะครับ ก็เป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับที่ใช้ผ้าตัดเย็บโดยผ้าเงี้ยงนางดำผ้าพื้นถิ่นของอำเภอสูงเนินนะครับ มาที่เรานะครับ มาที่ร้านคัดสรรเพื่อคนเพื่อคุณนะครับ ครบทุกอย่างนะครับ กระเป๋าเสื้อนะครับทั้งของสุภาพบุรุษของสุภาพสตรีนะครับ ผ้าไทย ผ้าไหมผ้าฝ้ายนะครับเครื่องประดับนะครับ กระเป๋านะครับทุกอย่างมีหมดนะครับ เพียงแต่ท่านก้าวเข้ามาที่ร้านคัดสรรเพื่อคุณ ถ้าท่านบอกผมว่าท่านอยากได้ราคาประมาณไหนแบบไหนแบบไหน ผมจะจัดให้ทุกท่านนะครับ ขอเชิญทุกท่านนะครับ มาแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ ร้านคัดสรรเพื่อคุณ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับนะครับ ขอบคุณครับ